ผมพันตำรวจเอกกอบ อัจนากิตติ รองประธาน คณะกรรมาธิการวิสามัญ คนที่หนึ่ง เนื่องจากท่านประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญติดภารกิจที่สำคัญ จึงมอบหมายให้กับผม นำรายงานการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลภาษีอากร และวิธีพิจารณาคดีภาษีอากรฉบับที่พศ ต่อที่ประชุมวุฒิสภาดังนี้ครับ ตาม ที่ประชุมวุฒิสภาครั้งที่สี่สมัยสามัญ ประจำปีครั้งที่สอง วันจันทร์ที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ลงมติรับร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลภาษีอากรและวิธี พิจารณาคดีภาษีอากร ฉบับที่พศ คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว ไว้พิจารณา และคณะกรรมาธิการ วิสามัญ จัดตั้งคณะกรรมการวิสามัญขึ้น จำนวน ยี่สิบเอ็ด ท่าน เพื่อพิจารณาโดยร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ เป็นร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวด้วยการเงิน วุฒิสภาต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน สามสิบ วัน ครบกำหนดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาในคราวประชุมวุฒิสภาครั้งที่เจ็ด สมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่สอง วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมวุฒิสภา ได้มีมติเห็นชอบให้คณะกรรมาธิการ วิสามัญขยายเวลาการพิจารณาออกไปเป็นกรณีพิเศษอีก สามสิบ วัน ซึ่งจะครบกำหนดไว้ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั้น วันนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเสร็จสิ้น สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม มีทั้งสิ้น สิบ มาตรา คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแล้ว ไม่มีการแก้ไข และไม่มี กรรมาธิการท่านใดสงวนความเห็น สอง มีสมาชิกวุฒิสภา เสนอคำแปรยติจำนวนสองท่าน คือท่านรัชนิกรทองทิพย์ ซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญได้ชี้แจงแล้ว ผู้แปรยติพอใจ และ ท่านพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์ ได้ขอถอนคำแปรยติ สาม คณะกรรมาธิการวิสามัญเห็นควรตั้งข้อสังเกต เพื่อเสนอต่อที่ประชุม วุฒิสภา พิจารณาจำนวน หนึ่งประเด็น ท่านประธานที่เคารพ การเสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ เนื่องจาก ปัจจุบัน ศาลภาษีอากรมีอำนาจหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดีตามกฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากรเฉพาะในส่วนแพ่ง ทำให้คดีในส่วนอาญา ซึ่งต้องอาศัยผู้พิพากษา ที่มีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับกฎหมายภาษีอากรเช่นกัน อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลยุติธรรมอื่น คือศาลจังหวัดหรือศาลแขวง ทำให้ประชาชนไม่ได้รับความสะดวก ต้องเดินทางไปศาลหลายแห่ง ขณะเดียวกัน ดุลพินิจ ในการกำหนดโทษของแต่ละศาลสำหรับการกระทำความผิดเดียวกัน ที่เกิดขึ้นต่างพื้นที่ก็แตกต่างกันอีกด้วย ดังนั้น ร่างพระราชบัญญัตินี้ จึงกำหนดให้ศาลภาษีอากรมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญาตามกฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากร เพื่อแก้ไขปัญหาข้อขัดข้องดังกล่าว และเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนให้มากขึ้น นอกจากนี้ ศาลภาษีอากรกลาง ยังได้พัฒนาระบบเพื่อให้คู่ความ สามารถยื่นคำฟ้องและคำร้องในคดีอาญา ผ่านศาลจังหวัด ที่อยู่ในภูมิลำเนาของตน หรืออาจยื่นคำฟ้องและคำร้อง ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศาลก็ได้ ตลอดจนจัดให้มีการพิจารณาคดีผ่านการประชุมทางจอภาพ เพื่อให้คู่ความ ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในต่างจังหวัด ไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่าย ในการเดินทางมายังศาลภาษีอากรกลาง ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร อันจะอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน และส่งผลให้การจัดเก็บภาษีของรัฐ เป็นไปอย่างมี ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วย ดังนั้น แม้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ คณะกรรมาธิการวิสามัญจะไม่มีการแก้ไข แต่ก็ได้ร่วมกันพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบแล้ว โดยมีการประชุมทั้งหมดหกครั้ง และได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือหน่วยงานที่อาจได้รับผลกระทบ เข้าร่วมประชุมให้ข้อมูล และเตรียมความพร้อม รองรับการดำเนินการเมื่อร่างพระราชบัญญัติ นี้มีผลใช้บังคับ คณะกรรมาธิการ จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลภาษีอากร และวิธีพิจารณาคดีภาษีอากรฉบับที่พศ ตามที่ที่ประชุมวุฒิสภามอบหมายนี้ จะได้รับการพิจารณาจากท่านวุฒิสมาชิก ทุกท่านต่อไป รายละเอียดปรากฏตามรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญ ที่ได้นำเรียนต่อที่ประชุมแล้ว ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ